เวลาที่ลูกเราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยโดนยุงกัดแล้วเป็นรอยจ้ำแดงๆนะคะหรือว่ารอยแผลเป็นเกิดอาการระคายเคืองคันอะไรพวกนี้นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่อง Bright and Mom Story ค่ะแม่ฝนนะคะใน EP นี้ค่ะแม่ฝนนะคะก็อยากจะมาแชร์นะแล้วก็มารีวิวนะคะในส่วนของ4 ไอเทมนะคะที่แม่ๆทุกบ้านนะควรจะเตรียมเอาไว้ให้กับเด็กๆนะคะเนื่องจากว่าแม่ฝนเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะเมื่อประมาณคลิปก่อนหน้านี้ประมาณสัก 3-4 คลิปนะคะแม่ฝนเนี่ยเคยรีวิวในส่วนของ3บวกกับอีก1ไอเทมนะที่สำหรับเด็ก baby แรกเกิดจะต้องมีและแม่ๆต้องเตรียมติดบ้านเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นมหาหิงหรือครีมต่างๆนะคะวันนี้แม่ฝนจะมาให้ข้อมูลและก็มาแชร์เพิ่มเติมค่ะอีก4ไอเทมด้วยกันค่ะที่พอลูกของเราเริ่มโตขึ้นมาควรจะติดพกอะไรติดบ้านเอาไว้นั่นเองนะคะแม่ๆแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนจะไปฟังข้อมูลจากแม่ฝนนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้กับแม่ฝนแล้วก็น้องไบร์ทนะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะตัวแรกนะคะตัวที่1นะก็จะเป็นเจลตัวนี้เลย นี่เห็นชัดไหมคะReparil นะคะเจล N นะคะตัวนี้ใช้ได้นานมากเลยค่ะทุกคนนะคะตัวนี้สรรพคุณของเขานะแม่ฝนพกติดบ้านเอาไว้เลยคือแก้รอยฟกช้ำดำเขียวที่เด็กวัยเนี้ยเนาะกำลังเป็นเด็กวัยซนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบชนโต๊ะชนเก้าอี้ชนบันไดนู่นนี่นั่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องไบร์ทเนี่ยรอยช้ำเนี่ยเป็นประจำปกติต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะไม่ชนอะไรก็ต้องสะดุดสักอย่างหนึ่งนะอันนี้เนี่ยมันช่วยได้ในเรื่องของแก้ฟกช้ำดำเขียวค่ะตัวนี้เลยนะคะหลอดนี้ข้างในนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบเนื้อใสๆนี่ แม่ฝนบีบให้ดูนะเห็นไหมคะจะเป็นเนื้อใสๆค่ะทุกคนนี่ เนี่ยนะแล้วก็ทาทาทาคลึงคลึงคลึงมันจะเป็นเจลแบบเย็นๆนะคะไม่แสบไม่ร้อนนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะทาให้เด็กๆได้ค่ะนะคะอันนี้ก็คือแม่ฝนใช้ประจำเลยนะอันนี้ตัวที่1ค่ะ ค่ะและตัวที่2นะคะที่แม่ฝนจะมาแชร์ในวันนี้นะคือตัวนี้เลยนี่นะคะ B-Penten นะคะ B-Penten นะมันจะมีหลายตัวมากเลยนะคะทุกคนแต่ให้ทุกคนเลือกซื้อที่ B-Penten Sensiderm Cream นะคะ Sensiderm Cream เขาจะเขียนติดกล่องอย่างนี้ไว้เลยนะอันนี้เขาจะเขียนเอาไว้ที่หน้ากล่องด้วยนะทุกคนนะคะนี่เป็นลักษณะหลอดของเขานะหน้ากล่องจะเขียนเลยว่าบรรเทาอาการคันและแดงจากการระคายเคืองผิว ผดผื่นที่พอเด็กเริ่มโตมาไม่ว่าจะโดนยุงกัดหรือจะโดนมดกัดหรืออะไรก็ตามอ่ะคือถ้าเกิดเขาแบบมีการเกาถ้าน้องไบร์ทได้เกาได้คันแล้วเนี่ยแม่ฝนจะใช้ตัวนี้ในการทาทุกครั้งเลย บีบให้ดูนะ นี่ค่ะ จะเป็นเนื้อตัวครีมสีขาว แต่เป็นครีมแบบไม่ได้เหนอะนะคะ เป็นครีมแบบนุ่มๆนี่แหละนะคะ ก็สามารถทาได้เลยนะ อันนี้กรณีที่เขาแบบเกิดอาการระคายเคืองคันอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือแม่ฝนเนี่ยใช้กับน้องไบร์ททุกวันเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้กับน้องไบร์ทนี่ตัวนี้ตัวที่3ค่ะทุกคนตัวที่3นะคะยังคงเป็นยี่ห้อของ Bepanthen อยู่นะคะ Bepanthen นะแต่ว่าเขาจะมีเขียนไว้หน้ากล่องเลยนะคะว่าเป็น Bepanthen นะคะรุ่นของ First Aid นะคะ First Aid ตัวนี้นะนี่นะคะ เขาจะเขียนสรรพคุณเอาไว้เลยนะทุกคน ว่าเป็นครีมที่ช่วยในเรื่องของฆ่าเชื้อแล้วก็สมานแผลสมานผิวนะคะ คือใช้แทนแบบเบตาดีนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีความแสบและคันเลยค่ะทุกคน อันนี้น้องไบร์ทก็ชอบเวลาที่เขาเนี่ยไปหกล้มนะคะ หรือมีแผลถลอกปอกเปิกอะไรของเขาอย่างเงี้ย แม่ก็จะใช้ตัวนี้แทนใช้เบตาดีนค่ะ เพราะว่ามันใช้ในเรื่องของสมานผิวได้นะคะ แผลน้ำร้อนลวกแผลทั่วไปแผลสดนี่เขาจะเขียนไว้เลยนะ เนื้อครีมก็จะเป็นสไตล์ของ Bepanthen เนาะก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ เนี่ยสามารถทาแทนไอตัวเบตาดีนได้เลย เพราะบางทีเบตาดีนเนี่ยเด็กๆก็จะแบบกรีดร้องแสบอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีแสบเลยนะคะ จะบอกเลยว่าใช้แล้วน้องไบร์ทไม่มีร้องเลยนะคะ ก็เวลาทายาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทาให้เขาได้ง่ายนะคะ เด็กๆก็จะไม่กลัวการแสบการเจ็บอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้แหละค่ะราคาและไอเทมที่ 4 สุดท้ายนะคะ ที่ต้องมีติดบ้านนะนั่นก็คือตัวเจ้าสกาเจลคิสนั่นเองจะเป็นตัวเจลนะคะ ตามรูปภาพที่แม่ฝนเอาขึ้นเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อกันนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่ลูกเราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยโดนยุงกัด แล้วเป็นรอยจ้ำแดงๆนะคะ หรือว่ารอยแผลเป็น อันนี้สามารถช่วยในเรื่องของรอยแผลเป็นได้ นะคะ ที่เกิดจากแมลงสัตว์กัดต่อยพวกยุงกัดพวกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แม่ฝนเนี่ยก็มักจะใช้กับน้องไบร์ทแต่ ด้วยความที่ไม่มีตัวอย่าง เพราะว่า ไม่รู้ไปเก็บไว้ตรงไหน <laughs> นะคะ ก็ตามรูปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะแม่ๆ อันนี้คือทั้งหมดเนี่ย4ไอเทมด้วยกันนะ ที่แม่ฝนเนี่ยมาแนะนำในวันนี้ค่ะว่าทุกบ้านนะคะ ถ้าเกิดเด็กเริ่มโตแล้วเนี่ยควรต้องมีนะ เพราะมันใช้ได้ตลอดจริงๆ แล้ว1หลอดเนี่ยก็ใช่ว่าลูกเราจะใช้ทุกวันนะ บางทีหมดอายุไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ แม่ฝนก็แบบซื้อมาติดบ้านเอาไว้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆหลอด แม่ฝนก็จะคัดแบบปีต่อปีก็จะคัดว่าอันไหนหมดอายุบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าบ้านไหนไม่มีนะ หรือว่าขาดตัวใดตัวหนึ่งอย่าลืมนะคะ ลองไปหาซื้อดูค่ะ ก็ซื้อในร้านทั่วไปบูธวสันต์หรือว่าแม้กระทั่งในซื้อแบบออนไลน์เนาะ Lazada Shopee ได้หมดเลยนะคะ ทุกคน แม่ฝนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรดีๆ ที่แม่ฝนจะเอามาแชร์ให้กับแม่ๆในช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ฝนด้วยนะคะ บ๊ายบาย